กลับเข้าสู่รายการชีวิตพิชิตดวงโดยอาจารย์วิเชียรหรือว่าเชียรบางบอนนะคะสำหรับช่วงนี้เราก็ยังจะมาแก้ไขปัญหาให้กับคุณผู้ชมอีกหลายๆท่านอยู่ที่ส่ง
ครับ
SMS เข้ามานะคะรวมถึงสามารถโทรมาลงทะเบียนพูดคุยสายสดกันได้นะคะ 024960493 หรือว่า 024960494 ส่วนทาง SMS นะคะพิมพ์ VD ตามด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็ปัญหาที่อยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำแนวทางใหม่ๆให้นะคะส่งมาที่ 422-1606 นะคะตอนนี้ SMS มารอแล้วนะคะมาตอบกันต่อเลยค่ะคุณวิภาวีนะคะเกิดวันที่ 19 สิงหาคมปี 2542 ค่ะอาจารย์ เวลาค่ะ
42
42 ค่ะ
ตี 2:20 ตี 2
42 เวลาตี 2:30 นาทีนะคะบอกว่ายังเด็กอยู่เลยนะคะมีโอกาสจะสอบเข้าเรียนต่อม.4
ครับ
ที่โรงเรียนรัฐบาลได้ไหมคุณแม่เครียดมากแปลว่า
คุณแม่เครียดมาก
น้องอาจจะมีเรื่องปัญหาเรื่องของผลการเรียนเนาะ
ใช่ครับ คือจริงๆปีนี้จะมีความสำเร็จในการสอบเข้าเรียนต่อนะครับแต่ว่าต้องขยันหน่อยเพราะว่าตัวน้องเองเนี่ยโดยพื้นฐานดวงเนี่ยเป็นคนทำอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนเขาเรียกขยันเป็นบางวัน
เหมือนอารมณ์ศิลปินว่างั้นเถอะติสนี้
อะไรศิลปินใช่ครับ
ค่ะ
คือดวงน้องเนี่ยเกิดในดวงในราศีมิถุนเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเปลี่ยนใจไวหรือว่าทำอะไรไม่อดทนเดี๋ยวเปลี่ยนแป๊บๆลักษณะแบบนี้คือไม่มีสมาธิ
เหมือนหนูเลย <laughs> จริงๆค่ะจะแบบ
<laughs> คือน้องมีสมาธินะฮะและทุ่มเทในการอ่านหนังสือครับเดี๋ยวจะสอบติด นะเพียงแต่เราบอกไม่ได้ว่าติดโรงเรียนดังไม่ดังเท่านั้นนะแต่ว่าถ้าเข้ารัฐบาลน่าจะเข้าได้แต่เพียงแต่ว่าต้องเปลี่ยนการไม่มีสมาธิให้มีสมาธิในการอ่านหนังสือให้นานขึ้น
ค่ะ คืออาจจะเป็นคนแบบนี้คุณแม่ก็เลยเริ่มเครียดว่าเอ๊ะลูกเราจะเอายังไงดี
ใช่
แน่ๆเลยผลการเรียนดีบ้างไม่ดีบ้าง
ใช่ ใช่แล้วน้องเป็นคนชอบเถียงด้วย
นานไง
นะเถียงเก่งด้วยแม่เลยชักเครียด
เครียดนะอยากให้คุณแม่ไม่เครียดก็ต้องขยัน
ครับ น้องเป็นคนฉลาดนะฮะคือดวงน้องเนี่ยเป็นคนฉลาด แต่ขาดอย่างหนึ่งก็คือขาดความขยันสม่ำเสมอ
ค่ะ
ครับน้องขยันขยันหน่อยนะครับ
ไม่ใช่ไม่เก่งนะเก่งแต่ต้อง
ครับ
ปรับปรุงให้
คือเป็นคนใช่ฮะคือเป็นคนที่มีความสามารถนะฮะแล้วก็
สม่ำเสมอให้ตลอด
สติปัญญาก็ไม่ได้ด้อยกว่าชาวบ้านเขาเลยสิ่งที่เราไม่มีคือไม่ได้ขยันสม่ำเสมอ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจเท่าที่ควรจะเป็น
เอาล่ะถ้าไม่อยากให้คุณแม่เครียดก็ต้องขยันมีเกณฑ์สอบติดด้วย
ครับ นะครับแค่นี้แหละฮะเดี๋ยวก็ผ่านได้ละ
นะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะท่านต่อไปค่ะ คุณเปิ้ลค่ะเกิดวันที่ 14 พฤศจิกายนปี 16 ค่ะอาจารย์เวลา 7:30 น.
วันที่ 14เดือนพฤ
ค่ะ 11 ค่ะ
11เนาะ
ปี 16 นะคะเวลา 7:30 น.วันพุธนะคะ
14 เดี๋ยวก่อนฮะ11 กันอะไรนะฮะพฤศจิกายน
ค่ะ พฤศจิกาย นปี 16
ปี16 เวลา
ค่ะ 7.30 ค่ะ
ครับเอาละ
บอกว่าตอนนี้มี ปัญหาชีวิตครอบครัว
7.30
นะคะไม่สงบสุขเลยแล้วก็ลูกก็ไม่ค่อยเชื่อฟัง
คือ ดวงของคุณเป็ดเปิ้ลใช่ไหม
เปิ้ลค่ะ
คุณเปิ้ลนะครับขอโทษทีครับคุณเปิ้ล ตอนนี้เนี่ยดาวชีวิตครอบครัวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่แปลว่าไม่เข้าใจกัน
อืม
ไม่เข้าใจกันแล้วก็มักจะเป็นการใช้ทิฏฐิด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คืออารมณ์ร้อนพูดสองคำทะเลาะห้าคำไม่ใช่ฮะเป็นปัญหาในครอบครัว
ค่ะ นี่คือตัวของคุณเปิ้ลใช่ไหมคะ ในครอบครัว
คือเราไม่รู้ว่าใครมีอารมณ์มากกว่าใครแต่หมายความว่า
การใช้ชีวิตร่วมกันแหละ
มันมีลักษณะของการใช้ชีวิตคู่ที่ไม่มีความอดทนซึ่งกันและกันพอพูดนิดนึงคนก็ขึ้นละอารมณ์ก็ใส่ละ
ค่ะ อืม
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันเป็นความแตกแยกคือความห่างเหินกันแต่ไม่ถึงขั้นจะแตกร้าวนะสิ่งเหล่านั้นน่ะ
ค่ะ
ผมว่าคุณเนี่ย กับคู่ครองน่ะ มานั่ง จับเข่าคุยกันว่าไอ้มันเกิดขึ้นนี้ได้ยังไง
ค่ะ
เพราะว่าดวงคุณเนี่ยนะมันเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่ยังไม่เข้าใจกันถ้าเปิดใจแล้วก็ต่างคนต่างมีเมตตากันนะฮะมีความเมตตาต่อกันเพราะเราอยู่กันมาถึงป่านนี้จนมีบุตรแล้วเนี่ย
อืมรักกันมาจนมีลูกแล้วเนาะ
ใช่ครับ มันก็น่าจะเปิดใจคุยกันได้แล้วก็มีความเมตตาต่อกันนะฮะ
ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันกำลังระบาดไปถึงลูก
ค่ะลูกก็รับรู้ได้
ในดวงเขาใช่ครับลูกเนี่ยกำลังเริ่มก้าวร้าว
อืม
เพราะเห็นพฤติกรรมของตัวอย่างพ่อแม่
คุณพ่อคุณแม่
และความก้าวร้าวก็จะรุนแรงขึ้น
ลูกก็เริ่มไม่เชื่อฟัง
และลูกกำลังจะเป็นภาระที่หนักใจคุณที่คุณบ่นมาเมื่อกี้เนี่ยถูกหมดเลยแต่ว่าอะไรรู้ไหมฮะสิ่งเหล่านั้นสะท้อนจาก พ่อแม่ไปสู่รุ่นลูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องรีบปรับตัวกันทั้งสองฝ่ายนะให้เป็นคนที่มีเมตตาซึ่งกันและกันแล้วก็ทำความเข้าใจกันแล้วก็มีจิตใจเยือกเย็นแล้วก็ช่วยกันสอนลูก ลูกจะได้แบบอย่างที่ดีกับคุณนะครับและเขาจะได้เป็นลูกที่ดีในดวงคุณเนี่ย ต่อไปนะครับ คุณจะมีลูกที่เก่งนะครับ
อืม
ยกเว้นแต่ว่า คุณยังทะเลาะกันจนกระทั่งเขาใจแตกออกไปเลยคำว่าแตกไม่ได้ว่าทำเรื่องไม่ดีนะแต่หมายความว่าสติอ่ะเหมือนสติของเขาเนี่ยขาดไป
อืม ค่ะแปลว่าแก้ปัญหาตอนนี้ยังทัน
ครับ ครับยังทันฮะเพราะฉะนั้น
นะคะ เริ่มที่เราเนี่ยแหละลุกขึ้นมาปรับเปลี่ยนสภาวะครอบครัว
เริ่มที่เราครับ แล้วก็ใช่ครับแล้วก็ช่วยกันไปสอนลูก
ค่ะ
และทุกอย่างจะดีขึ้นเอง
ค่ะ
ครับ
นะคะเป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันนะคะคุณเปิ้ลตอนนี้สายพร้อมแล้วนะคะรับสายนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณอะไรคะ
ครับผม คุณอนาวินครับ
อนาวินนะครับ
คุณอนาวินค่ะ
เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
เกิดวันที่8กันยาครับ
8 กันยานะครับ
ครับผม
พ.ศ.
2532ครับ
32เวลาครับ
ตี 5:15ครับ
ตี 5:15
15ค่ะคุณอานาวินนะ
ครับ คุณอนาวินนะครับอ้าว
ครับผม
ค่ะ
มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ช่วงนี้แบบว่าผมรู้สึกว่าดวงของผมซวยๆมากครับ
<chuckles>
<laughs> คิดไปเองหรือเปล่าครับ
ปีชงหรือเปล่าคะเนี่ยปีชงเปล่า
ไม่ชงครับพอดีว่าเมื่อวานก็ขับรถกลับจากที่ทำงาน
อืม
ประสบอุบัติเหตุ
แล้วพอดีว่าโทรศัพท์ร่วงหายครับ
โอ้เสียทรัพย์
ครับ
โทรศัพท์ ครับผม
ครับ คือดวงคุณเนี่ยนะฮะจริงๆไม่ได้มีปัญหาแต่เป็นความรู้สึกของคุณน่ะ ดวงคุณปีนี้ดาวเสาร์เขาทับดาวประจำตัวคุณดาวเสาร์แปลว่าเครียดกังวล นะครับแล้วก็แปลว่าฟุ้งซ่านคุณมีอาการนี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ครับ
แล้วคุณไม่มีสมาธิ
ครับ
แล้วคุณก็ใจลอยบ่อย ทำให้คุณเนี่ยมีความเสี่ยงเกิดขึ้น3เรื่องนะ
ครับ
อันที่1ก็เสี่ยงที่จะประสบอุบัติเหตุได้ง่าย
ครับผม ครับ
อันที่2 ทรัพย์สินสูญหายอย่างที่คุณโดนเมื่อกี้
อืม
ครับผม
และอันที่ 3ก็แปลว่าคุณจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนเพราะความหงุดหงิดของคุณเอง
ครับ
อืม
นะครับ
ผมครับ
สวดมนต์ไหว้พระสักนิดหนึ่งดีไหมครับ
ครับผมได้ครับ
นั่นแหละฮะแล้วก็ทำใจว่างๆคุณไม่ได้
ครับ
อืม
มีเคราะห์นะฮะเคราะห์ยังนะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับผม
คุณไม่ได้มีเคราะห์นะฮะเพียงแต่ว่า
รุนแรงใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าจิตตกไงครับ
อ๋อครับ
อืม
มานะ
ผมครับ
งั้นคุณอย่าไปหงุดหงิดมากนะแล้วก็ทำใจสบายๆเดี๋ยวก็
ค่ะ
ครับผม
ดีเอง
แต่ปัญหาด้านอื่นๆไม่มีอะไรใช่ไหมคะค่อนข้างดีเนาะ
ไม่มีแต่ว่าดวงเขาเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาจริงๆเขาเป็นปัญหาหงุดหงิดทางด้านอารมณ์
อืม
แต่เขามีปัญหาอยู่นิดนึงคือว่าเขาร้อนที่อยู่ช่วงนี้อยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายที่อยู่ไม่ย้ายที่อยู่ก็ย้ายที่ทำงานซึ่งก็เป็นไปตามความรู้สึกนะฮะแต่ปัญหานั้นไม่ได้มีอะไรมากมาย
ครับ
อืม
ครับผม
เตรียมย้ายบ้านหรือเปล่าครับ
ก็คือจะย้ายตอนแรกว่าจะสอบข้าราชการนะครับ
ครับ
อืม
ย้ายที่ทำงาน
ครับเนี่ยร้อนเขาอยากย้ายปีหน้าสิครับคุณมีโชค
อ๋อย้ายที่ทำงาน
ครับ
เรื่องการแข่งขันเนี่ยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีนี้เป็นต้นไปและมีโอกาสแค่ปีเดียวนะถ้าขยันขยันจะสำเร็จ
อืม ค่ะ
ครับผมครับ
นะครับแล้วคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาปีนี้แต่ต้องขยันหน่อยนะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะขอให้โชคดีนะคะคุณอนาวิน
ครับครับ ขอให้โชคดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนาะแหมของหายเสียทรัพย์ ก็ไม่อยากมีใครเจอหรอกค่ะอาจารย์เวลานี้นะคะเงินทองหายากเนาะ
ไม่เขาเป็น <laughs> ครับ
นะคะมาต่อกันที่ SMS นะคะ คุณ ณทวีศักดิ์นะคะเกิดวันเสาร์ที่14กรกฎาคมปี22นะคะอาจารย์
ปี 22
ค่ะเวลา6 นาฬิกาเช้าโดยประมาณนะคะ
6 นาฬิกา
ตอนนี้ลำบากมากนะคะอนาคตข้างหน้าจะดีกว่านี้ไหมลำบากในที่นี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเช่นเดียวกัน
ไม่คนที่ลำบากในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือดวงของคุณนะคุณอะไรนะณทวี
คุณณทวีศักดิ์ค่ะ
นะณทวีศักดิ์ คือดวงแกเนี่ยปีนี้เนี่ยนะฮะปีนี้เนี่ยดาวประจำตัวของแกเนี่ยนะถูกราหูเข้ามากดแต่ไม่ได้ทับตัวแกนะเข้าไปทับที่บ้าน เขาเรียกว่าทับในตำแหน่งบ้านของแกนะ
อืม ค่ะ
งั้นผลก็คือว่าแกรู้สึกเครียดไงแกก็มีความรู้สึกเครียดแล้วแกอยู่ในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง
อืม
แต่จริงๆเนี่ยถ้าเราว่ากันเนี่ยดวงแกจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นในปีนี้
ค่ะ ค่ะ
นะดวงแกจะค่อยๆเริ่ม
ที่ผ่านมานี่เป็นไงคะลำบากใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมาคือหมายว่า ในช่วงตอนนี้เนี่ย ที่ผ่านมาใน 2-3 ปีที่ผ่านมางานแกแย่มาตลอด
อื
นะงานแกแย่มาตลอดและที่สำคัญก็คือพอราหูเข้ามาปัญหาเรื่องหนี้สินมันพอกพูนขึ้น
ม ค่ะ อืม
แกก็เลยมีปัญหาเรื่องหนี้สินไง นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแกไม่มีโอกาสนะแต่นี่มีคนช่วยแก
ค่ะ ค่ะ
แต่การช่วยแกเนี่ยรายได้แกไม่มีเงินเก็บเลย
ค่ะ
ทั้งรายได้ทั้งเงินเก็บแกก็ไม่มีแต่ว่ามีคนช่วยเหลืออยู่
มีโอกาสที่จะแบบหาเงินหางานเพิ่มได้กว่านี้ไหมคะให้ชีวิตตอนนี้แบบดีขึ้น
คือใช่ฮะดวงแกเนี่ยมีคนช่วยไง
อืม
ไม่ใช่ไม่มีคนช่วยแต่เพียงแต่ว่าแกเหมือนกับคนไม่มีโชคไงทำอะไรแล้วก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้ตอนนี้รายได้ก็ไม่มี
ถึงมีคนช่วยแล้วแต่ก็ยัง
ใช่
ลำบากอยู่ณตอนนี้
ถูกครับ แต่ทีนี้มันเป็นประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าในเมื่อคุณมีคนช่วยเนี่ย คุณก็ต้องเอาสิ่งที่เขาช่วยเนี่ย รีบดำเนินการไม่ใช่ว่าเขาช่วยแล้วคุณกินหมดมันก็หมดไง
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเขาช่วยเนี่ยคุณเอาไปทำธุรกิจเองเนี่ยดวงแกเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะทำธุรกิจเล็กๆได้สำเร็จ
ค่ะ อืม
นะครับ
อนาคตจะดีกว่านี้ไหมคะอาจารย์
ก็จะดีวันนี้แต่อดทนสัก2 ปีนะแล้วก็จะดีขึ้น
2 ปีนะนานเหมือนกัน
2 ปี
อดทนหน่อย
แต่ว่ามีคนช่วยลงทุนทางธุรกิจเล็กๆให้แต่ว่าอย่าคาดหวังทำการใหญ่นะครับแล้วก็จะสำเร็จนะฮะ
ค่ะ นะคะ ค่ะ
ดวงคุณเหมาะกับเรื่องการค้าการขาย
ค่ะลองดู
แต่อย่าทำเรื่องเสี่ยงโชคเก็งกำไรนะเพราะหนี้กำลังจะท่วมตัวนะครับ
<chuckles> ค่ะหาโอกาสดูนะคะเดี๋ยวอีก2 ปีนะก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไปนะคะอีกหน่อยทนอีกนิดนะคะก็เดี๋ยวช่วงนี้คงต้องพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรายังมีการตอบ
ครับ ครับ
SMS กันอยู่นะคะคุณผู้ชมยังส่งกันเข้ามาได้พิมพ์ VD นะคะวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสิ่งที่อยากจะให้อาจารย์ช่วยแก้ไขปัญหาให้ตอนนี้เป็นปัญหาหนักๆมากๆเลยก็ส่งเข้ามาได้นะคะ4221606พักสักครู่ค่ะ